จากด้านของเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ออกมายอมรับครับว่าณตอนนี้จำนวนผู้เล่นภายในทีมของพวกเขานั้นมันเยอะเกินไปซึ่งว่ากันว่ามันไม่ดีต่อบรรยากาศและกำลังใจในทีมซึ่งทางเป๊ปเองครับได้ยืนกรานว่าจะมีนักเตะย้ายออกจากทีมไปหลายคนก่อนที่มันจะถึงเดือนกันยายนนี้อย่างแน่นอนครับ โดยที่ณปัจจุบันครับทางแมนซิตี้พวกเขานั้นมีผู้เล่นชุดใหญ่ถึง 30 คน และก็คาดกันว่าจะมีอย่างน้อย 6 คนที่เตรียมเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าต่อจากนี้ครับโดยหลังจากที่แมนซิตี้ครับบุกไปถล่มวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สที่สนามโมริเนลสเตเดียมขาดลอย0-4 เมื่อคืนวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมาหลังจากที่จบเกมครับเป๊ปก็ได้ออกมายอมรับว่าถ้าหากไม่มีการปรับทีมครั้งใหญ่ทีมงานเบื้องหลังก็จะลำบากในการทำให้บรรยากาศในทีมนั้นเป็นไปในทิศทางเดียวกันซึ่งเป๊ปได้กล่าวว่านักเตะเราเยอะเกินไปมันไม่ใช่แค่เรื่องของเอ็ดดี้หรือเอเดซอนวันนี้เราก็ไม่มีทางด้านของโรดรีฟิลโฟเดนมาเตโอโควาซิสซาวินโยและยอสโกกวาดิโอส่วนตัวสำรองก็ยังมีทั้งนาธานอาเกกับอิลคลายกุนโดกันผมก็ชอบที่มีทีมใหญ่ๆเพื่อสู้ได้ทุกถ้วยแต่ผมไม่อยากต้องทิ้งนักเตะบางคนไว้ในบ้านมันไม่ดีต่อบรรยากาศในทีมเลยสโมสรเองก็รู้มาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแต่สถานการณ์มันก็เป็นแบบนี้แหละเป๊ป กวาร์ดิโอลากล่าวซึ่งถ้าหากดูในตอนนี้ครับฐานะของเอเดซอนนายทวารชาวบราซิลเขาไม่มีชื่อในเกมที่เพิ่งพบกับวูฟและแถมตัวเขายังตกเป็นเป้าหมายของกาลาตาซารายในตุรกีขณะที่สเปอร์ก็เล็งคว้าฐานะของซาวินโยแต่แมนซิตี้เองก็เริ่มมองหาคนมาแทนไว้แล้วเหมือนกัน นอกจากนี้ครับยังมีข่าวว่าทางเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์สนใจจะดึงตัวริโก้ลูวิสแข้งดาวรุ่งของเรือใบไปเสริมทีมหลังก่อนหน้านี้ครับพวกเขาเพิ่งจะปิดดีลคว้าทางด้านของเจมส์แม็กอาร์ตีหนึ่งในดาวรุ่งของทางซิตี้ไปร่วมทีมในราคา 30 ล้านปอนด์ส่วนในรายของคาวินฟิลิปกับเคลาดิโอเอเชเบรีก็เตรียมย้ายออกจากทีมแน่ๆก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลงแต่จากคำพูดของเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับเหมือนจะมีนักเตะดังๆอีกหลายคนที่อาจจะย้ายออกจากทีมไปด้วยเพราะเนื่องจากทางเป๊ปได้ทิ้งท้ายครับว่าในอีก2 สัปดาห์ข้างหน้าจะมีการพูดคุยกันระหว่างนักเตะกับเอเย่นเพื่อหาทางออกที่เหมาะสมนั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ